รถเหยียบตะปูสามารถขับได้กี่กิโลเมตรนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งปัญหาที่ผมได้เจอกลางทางนั่นก็คือรถเหยียบตะปูหรือว่า อารอบนี้เรียกได้ว่าเหยียบ สกรูเกลียวปล่อยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเวลาที่นะครับผมได้ทำการเหยียบตะปูไปก็คือวันที่เจ็ดนะครับเวลาหกนาฬิกา อ่าห้าสิบกว่านาทีนะครับอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลังจากที่อ่าผมได้พบเจอว่ารถเหยียบตะปูแล้วเอาน้ำราดแล้วไม่มีรอยรั่ว นะครับไม่มีรอยซึมไม่เห็นผมก็ขับมาเรื่อยๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับข้ามเขานะครับเขาค้อแล้วก็เขาน้ำหนาวนะครับนี่นะครับก็ตัดภาพบางส่วนมาให้ดูนะครับเวลาที่ผมขับอยู่บนภูเขานะครับบนเขาสูงด้วยความเสี่ยงที่ล้อเหยียบตะปูนั้นนะครับจะระเบิดหรือไม่จะรั่วกลางทางไหมจะรั่วกลางภูเขาหรือไม่นี่นะครับก็เอาภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่ารถเหยียบตะปูนะครับผมยังสามารถขับต่อมาได้จะได้กี่กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับนี่อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าบนเขาค้อนะครับเพื่อนๆขาขึ้นนะครับขาขึ้นนะครับจากอำเภอวังทองขึ้นเขาค้อจะไปลงนครไทยนะครับปากช่องแล้วก็จะต่อไปที่เขาน้ำหนาวอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งเขาแต่ละลูกนั้นจะมีระยะทางประมาณลูกละหนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับสุดท้ายก็มาถึงปลายทางเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของอ่าวันที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆจากระยะทางนะครับที่ผมได้ขับมานะครับก็อยู่ที่อ่าประมาณห้าร้อยกิโลเมตรกว่าๆนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่แปดตอนเช้านะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้ได้เหยียบตะปูนะครับเหยียบ เหยียบน็อตเกลียวปล่อยมานะครับ ขับมาระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรกับยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปนะครับรถคันนี้นะครับยางยังไม่รั่วนะครับเพื่อนๆยางยังไม่รั่วยังไม่ซึมแต่อย่างใดนะครับสามารถขับขี่ได้เป็นปกตินะครับนี่หัวน็อตยังคาอยู่แบบนี้นะครับในกรณีที่เราขับรถแล้วเหยียบตะปูเกลียวปล่อยนะครับหรือว่ามีอะไรทิ่มแทงยางแล้วเรามองเห็นนะครับอ่าถ้ามันเสี่ยงจะรั่วนะครับถ้ามันเสี่ยงจะรั่วให้ลองเอาน้ำนะครับทำการราดดูแล้วว่าแล้วดูว่านะครับมีฟองฟอดออกมาหรือไม่นะครับถ้าหากว่า เราเอาน้ำราดแล้วไม่มีฟองฟอดออกมาอย่าเพิ่งไปถอดนะครับย้ำอย่าเพิ่งไปถอดออกถ้าเราไปทำการถอดออกมันจะรั่วนะครับอ่าดังนั้นนะครับการที่เราจะทำการถอดอ่า วัตถุบางอย่างที่มันเสียบที่มันทิ่มแทงเข้าไปในเนื้อยางนะครับเพื่อนๆเราต้องมีอุปกรณ์นะครับในการปะยางในการแทงไหมติดรถไปด้วยนะครับเวลาเราแทงไหมเราก็ต้องไปแทงที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวิธีการเอาน้ำราดแล้วก็ทำการตรวจเช็คว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับเพื่อนๆเราผมก็จะราดแบบนี้ในวันที่ผมเจอปัญหานะครับอ่านี่นะครับผมจะราดให้ดูเลยนะครับตอนนี้นะครับราดตอนนี้มันยังไม่มีรอยรั่วซึมออกมาแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเหยียบไม่ถึงโครงสร้างยางข้างในหรือเปล่านะมันถึงไม่รั่วนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าอ่าสสกรูเกลียวปล่อยตัวนี้ที่ผมได้เหยียบแล้วก็ขับมานะครับเป็นระยะทางประมาณห้าร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับจากอำเภอวังทองมาถึงจังหวัดยะโสธรนะครับซึ่งนะครับหลังจากที่ผมขับมานั้นแล้วก็จอดค้างคืนไปก็รวมระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกินไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาคลายน็อตสกรูเกลียวปล่อยออกดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับสกรูเกลียวปล่อยตัวนี้นะครับจะแทงลงไปถึงโครงสร้างยางชั้นในหรือไม่จะทำให้ยางรั่วหรือไม่นะครับเพื่อนๆทุกท่านอ้าวเดี๋ยวเรามาดูมาฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะผมจะไม่พูดแทรกแล้วนะจ๊ะฟังเลยจ้ะ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้นะครับได้ยินเสียงลมกันชัดเจนเลยใช่ไหมนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเอาน้ำราดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันรั่วจริงๆมันมีเสียงลมดันออกมาจริงๆฟังเสียงเลยจ้า นี่ก็คือความยาวของสกรูเกลียวปล่อยที่ผมได้ขับรถเหยียบมานะครับไม่รู้ว่าไปเหยียบอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเส้นทางระหว่างนะครับน่าจะตั้งแต่กงไกรลาดนะครับศรีสำโรงสวรรคโลกไปจนถึงนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมเนี่ยนะครับมีการซ่อมแซมทางอยู่นะครับมีการสร้างถนนใหม่น่าจะไปเหยียบสกรูเกลียวปล่อยเข้าแล้วก็ล้ออีกข้างหนึ่งนะครับไปเหยียบเอาก้อนหินทำให้แก้มยางบิ่นไปนะครับเพื่อนๆเอานะครับในเมื่อเราแทงอ่าในเมื่อเราเอาสกรูเกลียวปล่อยออกไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็นะครับหาเหล็กนำศูนย์มาแทงลงไปนะครับแทงลงไปทำไมนะครับการที่เราแทงลงไปในลักษณะอ่าเอาไขควงแทงลงไปเมื่อกี้ก็คือหาศูนย์หา ทิศทางหาองศาที่มันเหยียบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่เราปะยางแทงไหมนั้นเราจะปะ ตามแนวนะครับหรือว่าตามทิศทางเดิมที่มันเสียบที่มันรั่วออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้ามันแทงเอียงเราก็ต้องปะเอียงตามในแนวเดิมในรูเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเอานะครับตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดบาดแผลการขยายบาดแผลนะครับเพื่อนๆนะครับในการขยายบาดแผลนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยลมออกนะผมแทงเข้าไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับอันนี้เป็นสว่านสำหรับนำศูนย์แล้วก็เป็นตัวทำความสะอาดเป็นตัวคว้านให้รูมันใหญ่ขยายรูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับในชุดปะยางแทงไหมนะครับมันจะมีขายนะครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถซื้อติดรถไว้ได้เลยนะครับชุดละ ห้าสิบหกสิบ บาทก็ซื้อมาใช้ได้เหมือนกันนะครับอ้าวเราเราต้องขยายรูให้นะครับอ่าขยายนิดนึงนะครับแต่ว่าระวังนะครับอย่าให้เส้นไหมหลวมก็แล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นขนาดเส้นไหมแล้วนะนะครับทีนี้นะครับพอแทงได้ที่แล้วผมก็จะเอานะครับตัวสว่านนี่แหละนะครับ จุ่มกาวแล้วก็แทงลงไปนะครับเพื่อเป็นการหล่อลื่นแล้วก็เป็นการเคลือบอ่าผิวด้านข้างของบาดแผลนะครับที่เราแทงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเอา เอาเนื้อกาวไปเคลือบไปชโลมไว้ก่อนนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราเอากาวไปแทงเข้าไปอ่าแทงเข้าไปภายในรูแล้วนะครับเพื่อนเราก็เอาเส้นไหมนี่แหละนะครับนี่นะครับเส้นไหมกับเหล็กแทงไหมนะครับใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็จุ่มลงไปในกาวเลยนะครับเพื่อนจุ่มลงไปในกาวแบบนี้นะครับให้ชุ่มโชกไปเลย นะครับพอเราจุ่มเข้าไปให้ชุ่มโชกแล้ว นะครับทีนี้เราก็เอาไหมตัวนี้แหละนะครับแทงเข้าไปในเนื้อยางเลยนะครับเพื่อนๆนะครับการแทงไหมนะครับมันจะแทงยากสักนิดนึงสำหรับรถยนต์เพราะว่าเนื้อยางมันหนานะครับเพื่อนๆเราก็จะค่อยๆหมุนค่อยๆแทงค่อยๆดันเข้าไปแบบนี้ถ้าไหมเราเส้นใหญ่นะครับก็ขยายรูใหญ่ๆสักนิดนึงนะครับแต่ถ้า ใครซื้อไหมเส้นเล็กมาอย่าไปขยายใหญ่หน้าเดี๋ยวมันหลวมนะครับเพื่อนเราก็จะแทงเข้าไปแบบนี้ในขณะที่เราแทงนะครับเราจะเหลือปลายไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับเพื่อน อ่าเราจะเหลือปลายไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเราแทงเข้าไปจนหมดหรือว่าแทงเข้าไปแล้วเราตัดเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่นะครับกาวยังไม่แห้งเวลาเราขับไปไหมมันจะเบี่ยงแล้วก็เกิดสุญญากาศดูดดูดเส้นไหมหลุดเข้าไปข้างในมันอันตรายนะครับต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวมันสั้นลงเองนะครับเพื่อนเพราะว่ามันจะเสียดสีกันกับพื้นถนนนะครับ ในการที่เราจะปะยางแทงไหมนั้นนะครับแนะนำให้แทงไหมเฉพาะหน้ายางเท่านั้นนะครับแก้มยางห้ามทำเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆนะครับและก็จะต้องเป็นยางที่ใหม่ยางไม่แข็งกระด้างนะครับเป็นยางที่มีความยืดหยุ่นนะครับถึงจะแทงไหมได้ถ้ายางโล้นนะครับมันไม่มีพื้นที่บีบรัดนะครับถ้ายางแข็งนะครับมันไม่มันไม่ยืดหยุ่นมันก็จะไม่บีบรัดเส้นไหมมีโอกาสที่เส้นไหมจะหลุดได้ในกรณีที่ยางโล้นยางหมดสภาพยางแข็งกระด้างรั่วแก้มยางแนะนำให้ปะจากด้านในไม่ว่าจะเป็นสติมเย็นสติมร้อนหรือว่าปะดอกเห็ดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราแทงไหมเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยก็ทำการเติมลมเลยนะครับดังนั้นนะครับควรที่จะมีอุปกรณ์ในการแทงไหมนะครับติดรถไว้ก็ดีนะครับเวลาที่มันรั่วเราก็ไปแทงไหมที่ปั๊มน้ำมันได้เพราะว่าปั๊มน้ำมันเขาจะมีปั๊มลมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในกรณีฉุกเฉินหรือว่าใครมีสเปรย์อุดรอยรั่วก็สามารถ อ่าเอาเติมเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็พยายามขับประคองนะครับไป หาที่ร้านซ่อมหรือว่าร้านปะยางให้เขาจัดการให้ทีนี้ก็ทำการตรวจเช็คหลังจากที่เราเติมลมเข้าไปแล้วว่ามีรอยรั่วรอยซึมไหมอ่ะจากกรณีของผมนั้นนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปกับระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรยางยังไม่รั่วนะครับแต่นะครับในบางเคสนะครับเวลาที่เราขับรถเหยียบตะปูนั้นอาจจะไปได้แค่ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการเหยียบนะครับแล้วก็วัตถุที่เราเหยียบด้วยองศาในการเหยียบด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับจะรั่วเร็วรั่วช้านะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างแต่ในเคสของผมนี้หรือว่าเคสของเพื่อนๆถ้ามีอะไรตำยางแล้วอย่าเพิ่งไปถอดออกนะครับเพื่อนๆนะให้เอาน้ำราดดูก่อนถ้าไม่รั่วให้ขับต่อไปได้เลยนะครับไม่ต้องถอดออกนะ